สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดติดตาม และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Starมหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายต้นฉบับ อสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้ามีข้อผิดพลาดหรือติดขัดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังครับ เล่มที่ 11 ตอนที่ 314 สุดยอดไม้ตายของอสูรยักษ์เขาทอง บึ้ม บึ้ม อสูรยักษ์เขาทองที่พัฒนาขึ้นเห็นศักยภาพเพิ่มพูนอย่างชัดเจน ทุกกรงเล็บที่ถีบคว้า การสะบัดของหาง การจู่โจมของปีก ร้ายกาจกว่าก่อนมากมาย สามหน่วยย่อยเริ่มเปลี่ยนแปลงความรู้สึกก่อนหน้านี้ที่เหมือนกำลังหยอกเล่น เวลานี้เริ่มรู้สึกกินแรง ถูกอานุภาพของฝ่ายตรงข้ามยันกลับมาอย่างชัดเจน หัวหน้า อามาตย์ อาพาโล ร้องบอกทุกประโยคอาศัยการถ่ายทอดเสียงโดยพลังงานดั้งเดิม หลักการถ่ายทอดเสียงโดยพลังงานดั้งเดิม พลังงานพันธุกรรม มันเรียบง่ายมาก มันคือการบีบพลังงานดั้งเดิมให้อยู่ในสภาพคล้ายกับสายโทรศัพท์ เพื่อถ่ายทอดเสียงไปยังตำแหน่งที่ต้องการ มันเป็นเทคนิคเล็กน้อยที่เหล่านักรบในจักรวาลใช้บ่อยๆ สำหรับนักจิตตานุภาพและนักรบที่มีพลังจิตตานุภาพหรือพลังงานดั้งเดิม พวกเขาย่อมมีเทคนิคที่แตกต่างจากมนุษย์ธรรมดาทั่วไป การถ่ายทอดเสียงโดยพลังงานดั้งเดิมนี้ก็คือ หนึ่งในความสามารถนั้น เริ่มได้ สองตาทัวเล่ยหวู่ฉายแววเร้าใจ พลังระดับดาวฤกษ์อันแข็งแกร่งแผ่ไปทั่วร่าง กระทั่งหลอมเข้าไปสู่ขวานศึกที่มือทั้งคู่ รับทราบ อามาตย์อาพาโลต่างก็ลิ่งโลดเช่นกัน ใช่แล้ว จะเริ่มใช้ท่าไม้ตายกันแล้ว หน่วยองครักษ์นัวแลนสันทั้ง15คนรวมกันตั้งขบวนจู่โจมอานุภาพสูง ทั้งทัวเหลยหวู่ อามาตย์และอาพาโลต่างอยู่ในสภาวะที่สามารถจู่โจมขั้นรุนแรงที่สุดได้ โดยทัวเล่ยหวู่จู่โจมนำด้วยท่าไม้ตาย ตามด้วยอามาตย์อาพาโล่คอยเสริม ตู้ม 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 ลำแสงเจิดจ้าทั้งสามสายรวมเป็นหนึ่งเดียว จากนั้นขวานศึกสีทองสว่างเจิดจ้าจนเลือนลาง ฟาดเข้าใส่อสูรยักษ์เขาทองโดยตรง วู้ อสูรยักษ์เขาทองไม่ได้คิดหลบ แต่ใช้กรงเล็บแต่ละนิ้วหยาบหนาเหมือนเสาค้ำฟ้า ถีบเข้ามาโดยตรง ในขณะที่ทัวเล่ยหวู่กับพวกไม่อาจที่จะจู่โจมที่อื่น หรืออีกนัยหนึ่งคือ ห่วงว่าจะทำให้อสูรยักษ์เขาทองตาย จึงตัดสินใจเด็ดขาด ปะทะโดยตรง กรงเล็บกับขวานยักษ์สีทองกระแทกเข้าหากัน เสียงคำรามด้วยความโกรธเกรี้ยวเจ็บปวดดังขึ้น เลือดสดๆสาดกระจาย เกล็ดบนกรงเล็บปริแตก บริเวณอุ้งเท้าปรากฏบาดแผลขนาดใหญ่ ดูเหมือนกรงเล็บจะถูกผ่าออกเป็นสองซีก เกล็ดเกราะของเจ้าตัวโตนี้มีอำนาจป้องกันตัวร้ายกาจนัก เล่นงานมันอีกสักดอก อัดมันให้เจ็บ จากนั้นก็จับเป็น ฮ่าฮ่าฮ่า ลงมือ ทัวเล่ยหวู่กับพวกทั้งสามฮึกเหิมอย่างยิ่ง หน่วยองครักษ์นัวแลนสันที่ลอยตัวอยู่กลางน้ำอีก12คน ที่อยู่ไกลออกไปเหมือนกำลังดูการแสดง ขณะที่อสูรยักษ์เขาทองที่ได้รับบาดเจ็บสองตาฉายแววเย็นเยือก ปากของมันอ้าออกอีกครั้ง มีวัตถุห่อหุ้มด้วยพลังดั้งเดิมบินออกมา มันเป็นชิ้นส่วนของเศษมีด ไม่ มันคืออาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดของหลัวเฟิง ชิ้นส่วนแม่ทองแดงเจือชาติ ภายใต้สภาพการยกระดับตามพรสวรรค์ที่มี อสูรยักษ์เขาทองที่มีลวดลายสีทองลึกลับแผ่คลุม ไม่ว่าจะเป็นด้านความเร็วหรือด้านอื่นๆ กระทั่งการจู่โจมทางจิตวิญญาณก็เพิ่มขึ้นอีกด้วย อสูรยักษ์เขาทองที่แข็งแกร่งขึ้น เมื่อผสานกับเศษชิ้นส่วนแม่ทองแดงเจือชาติจะมีอานุภาพมากมายขนาดไหน ฟิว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  เศษชิ้นส่วนแม่ทองแดงเจือชาติหมุนวนอยู่กวาดไปเป็นลำแสงเข้าใส่พวกเธอเล่ยหวู่ หัวหน้าทีมทั้งสาม นั่นมัน ทัวเล่ยหวู่เบิกตาจนกลมโต ลำแสงสายนั้นได้ผ่านสายตาเขาไป กะโหลกแข็งแกร่งของเขาถูกตัดออกในทันที เช่นเดียวกับหัวหน้าทีมอีกสองคนที่อยู่ด้านข้างสิ้นชีวิตในทันที ตายแล้ว ทั้งสามคนแค่โผล่หน้ามาก็ตายแล้ว ฉากนี้ทำให้หน่วยองครักษ์นัวแหลนซันอีก12คนที่อยู่ห่างออกไปตกตะลึงงัน คุณพระช่วย เป็นไปไม่ได้ หนีเร็ว หนึ่งในสมาชิกหน่วยองครักษ์นัวแลนสันหันหลังหนีทันที คนอื่นก็เพิ่งรู้ตัว ก่อนแตกกระเจิงไปสี่ทิศอย่างไม่ลังเล ฟิวฟิวฟิว ลำแสงสีโลหิตสายหนึ่งเร็วจนถึงขีดสุด เร็วกว่าหน่วยองครักษ์นัวแหลนซานมากมาย มันกลายสภาพเป็นเส้นโค้งแยบยล พุ่งทะลุศีรษะของหน่วยรบนัวแลนสันแต่ละคนราวกับร้อยลูกชิ้น ไม่ถึง 0.001 วินาที ศีรษะของหน่วยรบนัวแลนสันทั้ง12คนก็ถูกพุ่งทะลุตายสนิท อสูรยักษ์เขาทองที่ร่างโตปานทิวเขาสองตาเย็นเยือก เหลือบมองศพที่เรียงรายอยู่ กล้ามเนื้อจากบาดแผลในกรงเล็บงอกกลับคืนมาอย่างรวดเร็ว ขวับ อสูรยักษ์เขาทองหายลับไป ชายผมสีดำในชุดออกศึกโลหิตปรากฏขึ้นแทนที่ เพราะการหายไปของอสูรยักษ์เขาทองที่มีร่างขนาดใหญ่ทำเอาน้ำทะเลปริมาณมากถาโถมเข้าหากัน การทดสอบถือว่าสำเร็จ ศักยภาพของอสูรยักษ์เขาทอง นับว่าพอจะรู้คร่าวๆแล้ว อสูรยักษ์เขาทองในสภาพที่มีพัฒนาการประสานกับอาวุธร้ายแรงที่สุดอย่างเศษชิ้นส่วนแม่ทองแดงเจือชาติ ถือว่าร้ายกาจจนเหลือเชื่อ หลัวเฟิงเกิดความคิดขึ้นมามากมาย จากนั้นสั่งการทางจิต ปถา ว่างๆช่วยปรับแต่งหน้าตาชิ้นส่วนแม่ทองแดงเจือชาติให้หน่อย อย่าให้คนจำได้ง่ายว่าเป็นแม่ทองแดงเจือชาติ หลังจากออกคำสั่งแล้ว หลัวเฟิงที่อยู่ท่ามกลางคลื่นน้ำทะเลถาโถม กวาดตามองศพของหน่วยองครักษ์นัวแลนสันอีกครั้ง จากนั้นแค่เชิดมุมปากเล็กน้อย ศึกครั้งนี้ได้ถูกกำหนดจุดจบไว้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มสู้แล้ว จักรวาลจำลอง โพล่ายืนตรงอย่างนบนอบและตื่นเต้นยินดีอยู่หน้าจอภาพ บนจอนั้นเป็นประมุขสกุลนัวแลนสันสามคน เวลานี้นัวแลนสันผู้ก่อตั้งสกุล ในชุดออกศึกสีเขียวเข้ม สองตาที่เย็นชานั้นกลับมีเปลวไฟแห่งความฮึกเหิม ตัวเป็นๆรึ ทารกอสูรยักษ์เขาทองตัวนั้นยังมีชีวิตอยู่ เธอแน่ใจนะ ใช่ครับ ผมแน่ใจ นี่เป็นคลิปที่ทัวเล่ยหวู่เพิ่งส่งมาให้ ท่านบรรพชนโปรดดูก่อน โพล่าตอบเสียงกังวล ดูคลิปถูกเปิดฉาย เอ๊ะ นัวแลนสันกับประมุขอีกสองคนต่างก็เพ่งมอง ใช่แล้ว อสูรยักษ์เขาทอง เขาเหลี่ยมสองเขา ดูความยาวของเขาแล้วน่าจะเป็นลักษณะของดาวฤกษ์ขั้นเจ็ด นัวแลนสันพยักหน้า อสูรยักษ์เขาทองระดับดาวฤกษ์ขั้นเจ็ด หน่วยองครักษ์นัวแลนสัน15 คนร่วมมือกันยังคงได้เปรียบแน่นอน ท่านบรรพชน สองประมุขทั้งยูเก้และทวินต่างก็หันมามอง ทวินนัวแลนสันอดไม่ได้ต้องเอ่ยปากถาม หน่วยองครักษ์นัวแลนสัน สามารถจับอสูรยักษ์เขาทองตัวเป็นๆได้หรือเปล่า ก็มีความหวัง นัวแลนสันพยักหน้า สูดลมหายใจลึก พยายามสะกดความตื่นเต้นในอก สวรรค์โปรด นี่มันเป็นอสูรยักษ์เขาทองสายเลือดชั้นยอดแห่งจักรวาล จำนวนที่มียังน้อยกว่าจำนวนของอมตะชน ทารกอสูรยักษ์เขาทองนั้นต่อให้เป็นอมตะชนก็คิดจะแย่งชิง ตัวเขาเองเป็นระดับจักรวาลขั้นเก้า ว่าไปแล้วก็ยังถือว่าเป็นบุคคลที่ไม่ได้โดดเด่นอะไรนัก ถึงกับมีความหวังได้ครอบครองทารกอสูรยักษ์เขาทอง มันช่างเหลือเชื่อจริงๆ หากได้อสูรยักษ์เขาทองมาครอบครอง ในฐานะนักรบขวานยักษ์อย่างฉัน สามารถประกาศขายผ่านลานประลองยุทธขวานยักษ์ จะได้รับผลประโยชน์สูงจนน่าตกใจ นัวแลนสันคิดสละตะไว้แล้วว่าจะจัดการกับทารกอสูรยักษ์เขาทองอย่างไง ถ้าเป็นคนธรรมดาทั่วไป ได้ของวิเศษแบบนี้มาถือว่าเป็นเผือกร้อนอย่างยิ่ง นักรบระดับจักรวาลก็ยังจัดการกับอสูรยักษ์เขาทองไม่ได้ แต่นัวแลนสันมีช่องทางที่นับว่าปลอดภัยมาก รีบติดต่อลูกทีมทุกคนบนโลก ฉันจะสอบถามจากพวกเขาเอง นัวแลนสันออกคำสั่ง ครับ ท่านบรรพชน โพล่าขานรับอย่างสุภาพ ตอนนี้ผมกำลังติดต่อพวกเขาแต่ละคน เมื่อไหร่ที่การต่อสู้ยุติ พวกเขาจะรีบเข้ามาในโครงข่ายจักรวาลจำลอง โพล่าติดต่อกับลูกทีม60คนบนโลก ตื๊ดตื๊ด ทำไมไม่มีใครตอบ ต่อให้ต่อสู้กับอสูรยักษ์เขาทองอยู่ แต่ลูกทีมระดับดาวฤกษ์ขั้นเจ็ดและขั้นแปดคงไม่มีความจำเป็นต้องร่วมศึกด้วย เงียบก่อน นัวแลนสันส่งเสียงปราม เวลาผ่านไปทีละวินาที ประมุขทั้งสามต่างรอคอยด้วยความร้อนใจ 5 นาที 10 นาที 15 นาที สีหน้าของนัวแลนสันจากเริ่มต้นที่พยายามข่มกลั้นมาจนถึงคิ้วขมวดแน่น สุดท้ายสีหน้ายิ่งดูปั้นยาก จนท้ายสุดแทบจะเขียวคล้ำ หน้าตาเหมือนพร้อมจะกินคน เลิกติดต่อได้แล้ว ตายแล้ว พวกมันตายหมดแล้ว นัวแลนสันพูดเสียงเย็นชา นัวแลนสันหายไปจากจอภาพ ถอดการเชื่อมต่อจักรวาลจำลองไป สีหน้าของสองประมุขที่เหลือกับโพล่าต่างปั้นยาก ถูกต้อง พวกเขารู้กระจ่างดี คนเหล่านั้นตายหมดแล้ว พอเมื่อโพล่าต่อสายไป คนเหล่านั้นไม่กล้าที่จะไม่รับสาย อีกอย่างต่อให้กำลังจับเป็นอสูรยักษ์เขาทองอยู่ พวกที่เป็นดาวฤกษ์ขั้นเจ็ดขั้นแปดไม่ได้มีความจำเป็นต้องร่วมศึก แต่กลับไม่ได้ขานตอบ แสดงชัดว่าพวกขั้นเจ็ดขั้นแปดตายหมดแล้ว ส่วนหน่วยองครักษ์นัวแลนสันขั้นเก้านั้น ต่อให้ต้องต่อสู้ แต่การต่อสู้ของยอดฝีมือใช้เวลาสั้นมาก เมื่อทอดเวลานานขนาดนี้ แล้วยังไม่มีใครตอบสักคนก็แปลว่า ตายหมดแล้ว และแผนครั้งนี้ล้มเหลว ในเขตดาราเขามังกรดำนั้น ในบรรดาประเทศราชหรือรัฐบรรณาการ500กว่าอาณาจักรนั้น มีอาณาจักรที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง จักรวรรดิคาโล จักรวรรดิคาโลปกครอง26ระบบสุริยะ ซึ่งรู้ว่าจักรวรรดิอารยธรรมเบื้องต้นที่อ่อนแอในจักรวาลนั้นโดยทั่วไปปกครองแค่ 2-3 ระบบสุริยะ ในจำนวนนี้จักรวรรดิซิลเวอร์บลูก็ถือว่าเข้มแข็งกว่าใครแล้ว ในอาณาเขตของจักรวรรดิคาโลมีดวงดาวที่มีชื่อเสียงดวงหนึ่ง ดาวปิงเลน ดาวปิงเลนนี้ก็คือบ้านเกิดของสกุลนัวแลนสัน หน่วยองครักษ์นัวแลนสันมากกว่า 3,000 คนรวมกันอยู่ที่นี่ นอกจากนี้ยังมีหน่วยองครักษ์ปิงเลนอยู่ที่นี่อีก 30,000 คน เงื่อนไขของการเป็นหน่วยองครักษ์ปิงเลน คือบรรลุระดับดาวฤกษ์ นั่นหมายความว่าทั่วทั้งดวงดาวมีนักรบระดับดาวฤกษ์มากกว่าหลายหมื่นคน ขุมกำลังขนาดนี้ถือว่าน่ากลัวมาก สกุลอันดับที่สามแห่งจักรวรรดิคาโล เมื่อถูกยกให้เป็นหมายเลขสาม ไม่ได้อาศัยเพียงลำพังนัวแลนสันคนเดียว ต่อให้นัวแลนสันแข็งแกร่งขนาดไหน มันก็แค่ตัวคนเดียว สิ่งที่พึ่งพาอยู่ที่กองทัพขนาดใหญ่ การปกครองดวงดาวที่มีสิ่งมีชีวิตมากกว่า 1,000 ดวง กองทัพที่ก่อขึ้นจากนักรบระดับดาวฤกษ์ อานุภาพสะท้านไปยังดวงดาวที่มีชีวิตหลายหมื่นดวงบริเวณรอบ ในระบบสุริยะของพวกเขา ถือเป็นสกุลใหญ่โตที่สุด ลมหายใจกรีดพัด ดาวปิงเลนขึ้นชื่อเรื่องความหนาวเหน็บ บริเวณเขตแดนเหนือนี้แทบจะล้างผู้คน มีเทือกเขาสีดำอยู่แห่งหนึ่ง อุณหภูมิที่นี่ยิ่งต่ำจนน่าตระหนก ฟิ่วฟิ่ว เงาคนสองสายบินแหกฟ้าไปยังเทือกเขาสีดำ สองคนนี้ คนหนึ่งมีใบหูปลายแหลม เป็นคนในสกุลนัวแลนสัน ส่วนอีกคนสวมเสื้อคลุมสีดำ เห็นเขาโค้งเล็กๆ ลางๆ บนหน้าผากทั้งสอง บินเข้าไปในถ้ำแห่งหนึ่งภายในเทือกเขาสีดำแห่งนี้ ส่วนลึกภายในถ้ำ บุรุษในชุดออกศึกสีเขียวเข้ม แผ่ไอเย็นออกทั่วร่าง นั่งขัดสมาธิอยู่บนก้อนหินสีดำ ท่านบรรพชน ท่านอาจารย์ คนสองคนนี้ทำความเคารพ ทวินบัคคาโล บุรุษที่นั่งขัดสมาธิอยู่ลืมตาขึ้น สายตากวาดมองทั้งสอง มีแววอบอุ่นที่หาได้ยากแฝงอยู่ในแววตานั้น พวกเธอรู้เรื่องราวหมดแล้ว จุดหมายของพวกเราก็คือโลก เป้าหมายแรกคือยานอวกาศของชนเผ่าจักรกล ส่วนทารกอสูรยักษ์เขาทองนั้น แล้วแต่ดวง ท่านบรรพชน พวกเราน่าจะยังมีหวังจับอสูรยักษ์เขาทองนั้นได้ ทวินรีบบอก ไม่ นัวแลนสันส่ายหน้าเล็กน้อย อสูรยักษ์เขาทองมีสติปัญญาสูง เจ้าเล่ห์มาก มันผ่านวิกฤตครั้งนี้แล้ว เป็นไปได้สูงว่าจะไปจากโลก แล้วล่องลอยอยู่ในอวกาศ ไว้อีก2 ปีพอพวกเราไปถึงโลก ไม่มีพิกัดใดๆแล้ว จะไปหามันได้ยังไง ควานหาในทั่วจักรวาลหรือ ทั้งสองเงียบไป ไปเถอะ นำยานอวกาศของเผ่าจักรกลกลับมา ส่วนทารกของอสูรยักษ์เขาทอง ให้ขึ้นกับดวง นัวแลนสันกำชับ ครับ ท่านบรรพชน นักรบระดับจักรวาลทั้งสองขานรับด้วยความเคารพ จักรวาลจำลอง ในมุมของบาร์ที่จอแจแห่งหนึ่ง หลัวเฟิงนั่งหลับตาอยู่ หลัวเฟิง ฉันได้สั่งซื้อไปแล้ว ซื้ออุปกรณ์ป้องกันดวงดาว ดาวเทียมเตือนภัย เป็นต้น จะได้จัดวางระบบป้องกันอย่างหนาแน่น ภายในระบบสุริยะจักรวาล ถ้ามียานอวกาศล่วงล้ำเข้ามา ก็จะถูกพบได้ในทันที ได้ยินรายงานจากปปถา หลัวเฟิงรู้สึกพอใจมาก วิกฤตครั้งนี้ถือว่าได้ผ่านพ้นไปแล้ว สวีซินกับพวกที่ตกเป็นตัวประกัน รับรู้มาว่าคนกลุ่มนี้เดิมทีมีทั้งหมด80 คน มีหัวหน้าหน่วย4 คน มีหน่วยย่อยหน่วยหนึ่งตรงไปยังพิกัดที่หลัวเฟิงให้ไว้ในจักรวาลอื่น อีก3หน่วยถูกหลัวเฟิงกำจัดไปแล้ว เหลือหน่วยย่อยหน่วยเดียว หลัวเฟิงไม่ถือเป็นภัยคุกคาม แต่ว่าใครก็ประมาทไม่ได้ โลกได้รับความทุกข์จากเทคโนโลยีที่ด้อยกว่ามามากพอแล้ว ดังนั้นหลัวเฟิงต้องซื้อหาระบบป้องกันดวงดาวอย่างสมบูรณ์ และสิ่งที่หลัวเฟิงเลือกนั้นต้องมีมาตรฐานสูงมาก และยังต้องนำไปจัดวางให้ทั่วระบบสุริยะ ทั่วทั้งระบบสุริยะก็จะอยู่ภายใต้การเฝ้าระวัง เป็นระบบชั้นแนวหน้าของจักรวรรดิมังกรดำ แม้แต่ยานอวกาศที่มีระบบอำพรางตัวชั้นยอดก็ไม่อาจซ่อนตัวได้ อีกอย่าง ฉันหวังว่าจะมีการจัดวางระบบจับตามองรอบๆรูหนอนนั้นด้วย มียานอวกาศบินผ่านเมื่อไหร่ ฉันจะต้องรู้เป็นคนแรก หลัวเฟิงว่า เชื่อว่าพวกสกุลนัวแลนสันจะไม่ยอมถอดใจง่ายๆ อย่าห่วงเลย ฉันได้คิดไว้ก่อนแล้ว ปปถาบอก ทุกอย่างถูกเตรียมการพรักพร้อม บนโลกพ้นจากภัยคุกคามแล้ว รอจนระบบป้องกันถูกจัดวางเรียบร้อย หลัวเฟิงจะได้วางใจเสียที ถึงอย่างไร กว่าสกุลนัวแรมสันจะส่งคนมาจริงๆ ก็เป็นเรื่องในอีก2 ปีกับ8 เดือนให้หลังแล้ว ไอ้น้องสาม น้องสาม หงกับเทพอัสนีเดินเข้ามาในบาร์ ตรงเข้ามาหาหลัวเฟิง ก่อนนี้ทั้งสองได้รับแจ้งจากหลัวเฟิงว่าปัญหาถูกคลี่คลายแล้ว และหลัวเฟิงนัดหมายให้มาพบที่นี่ อืม หลัวเฟิงหันไปมอง รู้สึกตกใจ พี่ชายทั้งสองให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากเมื่อก่อน พวกคุณไปไหนกันมา รู้สึกไม่เหมือนเดิมเลย หลัวเฟิงสงสัยเล็กน้อย ฮ่าฮ่าฮ่า เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้วว่าน้องสามมันประสาทไว ต้องรู้แน่ เทพอัสนีหัวเราะ ผมยังนึกว่าผมเพี้ยนไปซะอีก หลัวเฟิงมองทั้งสองด้วยความแปลกใจ ใช่ ไปยังที่ที่พิเศษมาก หงก็หัวเราะ ที่แบบไหนกัน หลัวเฟิงอยากรู้ หงกับเทพอัสนีสบตากัน เลิกเล่นตัวเสียที หลัวเฟิงอดเร่งเร้าไม่ได้ หงฉีกยิ้ม พูดทีละคำ ลานล้างสังหาร หลัวเฟิงสงสัยจนย่นหัวคิ้ว พูดพึมพำตาม ลานล้างสังหาร ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 314 ถ้าผิดพลาดหรือติดขัดตรงไหนก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ